สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพอิสระตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ อุปกรณ์นะคะจะเป็นสีเทียนหรือสีไม้ก็ได้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาวาดกันเลยค่ะ แต่ในการวาดนะคะให้เด็กๆใช้สีดำนะคะ อ่า วาดได้เลยค่ะ เราอยู่กันในหน่วยแรงและพลังงาน คุณครูพี่โฟกัสจะวาดอะไรนะ เอ วาดอะไรนะ เด็กๆรู้จักไหมคะ อ่า กังหันลมค่ะ กังหันลมใช้แรงลมนะคะ อ่า เด็กๆอยากจะวาดอะไรก็วาดได้เลยนะคะ อ่า เมื่อวาดเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆระบายได้เลยค่ะ ทะแดม อ่า ตอนนี้วาดภาพอิสระตามจินตนาการของคุณครูพี่โฟกัสเสร็จแล้วค่ะ คุณครูพี่โฟกัสวาดเป็นกังหันลมค่ะเด็กๆ และเด็กๆล่ะคะวาดอะไร อย่าลืมถ่ายภาพผลงานส่งในไลน์กลุ่มทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ